ห้ามปาดห้ามปาดอยู่เลนใครเลนมันอย่ามาแย่งเลนใครใครก็หวง ไปได้ไปได้นุชชี่ไปได้ไปได้ใจเราได้เหยียบหน่อย ไม่รู้จักคู่แข่งวินดีเซลเหรอ
ใครอ่ะ
นุชชี่ E20 ถูกเลย
ฮัลโหล
สวัสดีที่รักแฟนเพจ inthevan ทุกคนนะจ๊ะ
นะจ๊ะวันนี้วันอาทิตย์
ใช่ค่ะ
วันหยุดครับ ก็เลย
วันหยุด
พากันไปหาเที่ยวซะหน่อย
วันอาทิตย์แบบนี้ไปไหนกันจ้าไปไหนกันไปเที่ยวไหนกันระวังตัวเองเหมือนเดิมนะไปไหนก็ save ตัวเองด้วยเข้าใจนะคะว่าทุกคนก็ต้องอยากจะ relax เหมือนกันการไปเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนเราสองคนเหมือนกันนะเราก็นี่พกแมสแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์
มีครบ
แล้วก็มีแอลกอฮอล์
อ๋อที่ไม่ใช่เจล
ใช่ที่จุดไฟ
อ๋อที่จุดไฟ วันนี้เราจะไปฉะเชิงเทรากัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าไม่มีจุดหมายอะไรก็คือขับมาเล่นๆก่อน
หลังจากทริปล่าสุดที่เราไปมาก็คือสุ่มหาที่กางเต็นท์
ใช่ไป
เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ไปกางเต็นท์อีกเมื่อไหร่ก็กลัวว่าหลายๆท่านจะคงจะคิดถึงสถานที่กางเต็นท์แต่ไม่ได้คิดถึงเราหรอก <laughs> ก็เลยอ่ะเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เอาซะหน่อย
โอเคแล้วเจอกันบ๊ายบาย ขอไปหน่อยเว้ยขอไปหน่อยเว้ย ต้องให้หงุดหงิด เป็นเลนครั้งแรกที่ขับตรงมาตลอดจะให้รอว่าง 7-8 เมตรมันก็ไม่ได้โอ้โหที่ตุด หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด ฝากบอกไว้เลยใครที่ดูคลิปนี้อยู่ใครที่เห็นรถตู้สีฟ้าอย่าขับเข้าใกล้ เขากลัว โอ้ โหจี้จังเลยจี้จังเลยโจรหรือไงเนี่ยจังเลยอย่าขับจี้โอ้ยพระคุณเอ้ยจะจี้อะไรขนาดนั้นโอ้ยไปจี้ขวาก็มีเนี่ยขับซ้ายสุดแล้วหลบกว่านี้ก็ฟุตบาทแล้วล่ะ ไม่ชอบเลยอย่าจี้นะจ๊ะอย่าจี้นะจ๊ะรักษาระยะห่างเขาก็พูดอยู่ social distancing เนี่ย รักษาระยะห่างหน่อยขับรถห้ามจี้กันเดี๋ยวก็โควิดติดรถหรอก เนาะมาเนาะ วันนี้อาหมวยมาค่ะ
อาหมวยทำงานอะไรคะ
อาหมวยเป็นช่างเย็บจ้ะ
ช่างเย็บผ้าเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะช่างเย็บผ้า
ช่างเย็บผ้านี่งานหนักไหม
โหหนักมากเลยค่ะทำงานทุกวันเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เย็บครึ่งวันวันอังคารเย็บได้ไม่หยุดวันพุธเย็บสะบัดวันพฤหัสเย็บได้เย็บดี วันศุกร์ เย็บตอนเช้าส่วนวันเสาร์เย็บตอนตี 4วันอาทิตย์เหนื่อยแทบตายเย็บนอกมิดไนด้วยสิ งานหนูหนักมากเลยค่ะเย็บทุกวัน เย็บไม่มีวันหยุดเอาหมวยเหนื่อยแทบตายเลยสองสามวันตกเตียงอ่างเปาตัวตัวกายหน้าผาก คิดได้ยังไง คิดได้ยังไงสมองมันคิดแต่เรื่องดีๆเป็นไหม อ่างเปาตัวตัวกายหน้าผาก สวัสดีจ้า คนฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราครับ
แหม พี่จ๋าแฟนคลับ ติดตาม
เรามาที่ไหนกันแน่
ก๋วยเตี๋ยวไข่ แม่อีฟเขาว่าอร่อย ไข่มังกร100 บาท
คนเยอะมากเลย
คนเยอะมาก ผิดหวังค่ะ
จะมากินเมนูก๋วยเตี๋ยวไข่มังกรที่ฉะเชิงเทรานะครับ
ไข่มังกร ใช่
แต่ว่าพอมาถึงแล้วคนเยอะมากคงจะอร่อยจริงแหละ คนเยอะแล้วก็เขาบอกว่าต้องรอเป็น2 ชั่วโมงเลยถาจะกินเมนูนี้
เพราะว่า อัน้นี้วัตถุดิบ บางอย่างเขาหมดเขาต้องทำใหม่
ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องรอนานถึง2 ชั่วโมงก็เลยรอไม่ไหวก็
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูสาขา
สาขาอื่นสาขา3ถ้าสาขาไม่มีสาขา4ถ้าสาขา4ไม่มีเดี๋ยวเปิดเอง
3 ใช่ไหม <laughs> โคตรเจ๋งอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ก๋วยเตี๋ยวไข่แม่อีฟสาขา3นะจ๊ะซึ่งต่างจากสาขาแรกโดยสิ้นเชิงถามว่ารสชาติต่างกันไหมเราก็ไม่รู้แต่คนต่างกันเยอะแน่นอนเมื่อกี้สาขา1แน่นเอียด
เอาสาขา3 นี่แหละ
ไปเอาสาขา3นี่แหละคือยังไงรสชาติเขาต้องเหมือนกัน
สาขา3นี่ห่างจากสาขา1ก็ประมาณ10 นาที
10 นาที10 นาทีนั่นเองก็ยังไงมันถ้ารอตรงนั้นไม่ไหวก็ลองหาดูสาขาอื่นได้เขายังมีสาขา4อีกนะ กะเพราอะไรนะป๊าป๊า
กั้ง
กะเพรากั้งกะเพรากั้งค่ะ
กะเพรากั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไข่มังกร
รับผิดเลยครับ
ได้ค่ะแต่ว่าไม่ใส่ผักโรยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอเคนะ
ใหญ่
คือร้านใหญ่ใหญ่กว่าร้านเมื่อกี้ เชื่อได้ว่ารอไม่นานเท่าเมื่อกี้แน่ๆ ถ้าใครท้อใจกับสาขา1มากินที่สาขา3ได้ สาขา4ได้ สาขา2มีไหม งงเหมือนกันอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวลองพิมพ์ในแมปดูก่อนมีไหมสาขา2ไม่มี
เรือ
ไม่มีสาขา2โอ้ยบอย
เดี๋ยวไข่มังกรหมูสับ
ไข่มังกรมาแล้ว
แต่เขาลืมอีกแล้ว
แต่เขาลืมอีกแล้ว มีใครเป็นปัญหาแบบเราบ้างไหมคะ เป็นคนไม่กินต้นหอมผักชีแล้วไปร้านก๋วยเตี๋ยวก็เขาก็จะลืมให้ทุกที แต่ไม่เป็นไรเราสามารถนั่งเขี่ยได้จนกว่ามันจะหมดอุ้ยแต่สีสันน่ากินมากเลยอ่ะหนูถ่ายรูปกันเลยไหม
อืมถ้าขาดไปก่อน
แม่นุชบอกว่าอย่ากินผักกินผักแล้วมันอ้วน
ใกล้ได้กินแล้ว
ขอป๊าม้ามาหนูได้กินพอดี หนูไม่โกรธค่ะ หนูไม่โกรธ
ก๋วยเตี๋ยวทุกที บอกไม่เอาผักชีทุกครั้ง ได้ครับที่รับฟังย้ำอีกครั้งว่าไม่เอาผักชี แต่พอพี่มา หัวใจสลายเลยทีนี้ ในชามของหนูมี ผักชี8 ไร่กว่า
อืม
อะไรปะ
พร้อมนะ ผ่าพิสูจน์
อ๋อ
อุ้ย
ไม่มีใคร
โอ้ข้างในมีไข่อีกอันนึงอ่ะ
ใช่ไงอันนี้ไข่ต้ม
ก็มี อ๋อนี่ไง
เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลามาเรียกว่าอะไรวะลูกชิ้นเส้นปลา
ชิ้นเส้นปลา
โอ้ยลูกชิ้นเส้นปลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ข้างนอกก็จะเป็นอะไรหมูเด้งใช่ไหมหมู
หมูเด้งหมูเด้ง อืม หมูอร่อย
อร่อยแล้ว
หมูเขาปรุงมาแล้วอ่ะ เอ๊ะแต่ว่าเหมือนมันมีชีสอ่ะ
เหรอ
เนี่ยเฮ้ยชีสจริงๆด้วย
โอ้ มีชีสในไหนอ๋อนี่ไงชีส
มีชีสด้วย ชีสในไข่ อืม
ชีสใช่ไหม
อืม มีชีสด้วย
เมนูที่สองอะไรจ๊ะ
กะเพรากั้ง
กะเพราข้าวหมูไข่ดาว
ไข่ดาว
เมนูนี้ก็100 บาท
100 บาท
แล้วก็กี่ตัว
1 ตัว 2 ตัว มีซ่อนตรงนี้ตัวนึงนะโอ้โห ดูตัวนี้ดิ
ตัวใหญ่มาก
อันนี้พ่อมัน ไม่ขาว กั้งไม่ขาว อร่อยมาก
เออ
อยู่นี่ค่ะโอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
วัดสมานตอนแรกจะไปวัดหลวงพ่อโสธรกลับไปวัดหลวงพ่อโสธรแต่พอเห็นป้าย เดี๋ยววัดสมาน5 โลก็เลยมาแวะวัดสมาน อุ้ย
อะไรอ่ะ
เพื่อนเรา ก็เลย
ทำบุญเลี้ยงหมู
เลี้ยงหนูก็ได้
ทำบุญเลี้ยงหมู
<laughs> ป๊าเลี้ยงหนูก็ได้เหมือนกัน อ๋อเอาขนมเหรอเหรอ พอแล้ว
ครับ
นี่ทำบุญเสร็จแล้ว
ใช่
น้ำตาลมะพร้าว
เอาไปทำอะไร
ทำกับข้าวค่ะ เมื่อกี้ตกใจมากเลยป๊าป๊า
ทำไม
วิ่งมาเลยวิ่งมาเหมือนเราทำอะไรผิดหรือว่าทำของหล่นน่ะ
อืม
แล้วเขาบอกพี่ใช่รถที่อยู่ในกลุ่มกระป๋อซิ่งไหมครับ เราก็นึก ใช่ไหมวะเออน่าจะใช่นะค่ะเขาทักผิดคน <laughs> แต่พี่ก็น่ารักมากเลยเขาซื้อมาขายเขาขายของอยู่ที่วัดสมาน
ขายเสื้อมัดย้อม
ขายเสื้อมัดย้อมยังไงใครมาวัดสมานก็อย่าลืมอุดหนุนพี่เขาด้วยนะอ้าวลืมถามชื่ออีก เลือดซิบ
กลับบ้าน
กลับบ้านกันเถอะ มานุชชี่เลสซิ่ง ฮัลโหลเป็นไงบ้าง สนุกไหมจ๊ะกับ Walk One Day Trip ของเรากับตู้ฟ้าชาลี
อืม เออ
เนื่องจากที่ไปกางเต็นท์ไม่ได้ก็ต้องมาเที่ยวแบบ one day trip นั่นแหละ วันนี้มาที่จังหวัดฉะเชิงเทราหวังว่าทุกคนก็คงจะมีความสุขกับเพจของเรานะจ๊ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ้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 งให้เราด้วยนะ ถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์ขอให้ บ๊ายบาย